สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของพี่สุดามาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคล มักมักจังเขามาเบิงบ่มักกับผ่านได้บ่ว่ากันครับผม เรื่องปกติเนาะครับเนาะก็ลองพิจารณาเอา มื้อนี้บ่าวหน่องก็ได้คุยกันกับเพิ่นเพิ่นบูชาตะกรุดหนุนดวงกับบ่าวหน่องมา สองสาม รอบแล้ว แต่บ่เคยบอกฝันให้ฟังจักเทื่อมาเทื่อนี้ครับมาแปลกมาเว้าฝันให้ฟังเสยงวดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดเฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนเพิ่นว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วซื้อไว้แล้วเพิ่นจังได้เอามาเว้าสู่บ่าวหน่องฟังเพิ่นบอกว่าอันย่าเฒ่ามาเข้าฝันบอกเลขเพิ่นว่านี่แล้วก็ว่าบ่าวหน่องก็ยังถามมันนะพี่งวดนี้คือมาแปลกปกติพี่จะบ่บอกฝันให้บ่าวหน่องฟังเด้แม่นอยู่แต่ว่ามามื้อนี้พี่ฝันพี่ก็เลยอยากมาบอกสู่ฟังว่าซั่นอ่ะก็ขอบคุณหลายๆที่เพิ่นมาแบ่งปันเนาะครับเนาะหลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องซื้อเลขตองซื้อเลขตัวใดบ่าวหน่องก็บอกแล้วว่าบ่าวหน่องก็ซื้อเลขต่องวดของบ่าวหน่องเก้าเก้าหนึ่งกับเก้าสามที่บ่าวหน่องซื้อไว้ตอนนี้เมื่อนั้นบ่าวหน่องก็ลงคลิปอัดอัดคลิปซื้อลอตเตอรี่ล่ะที่ว่าแม่ค้าลอตเตอรี่มาขายให้บ่าวหน่องก็เลยได้อัดคลิปไว้นะบ่าวหน่องก็ได้เก้าสามบ่าวหน่องเลขสามตัวถ่ายลอตเตอรี่มันศูนย์เก้าสามนี่คือเลขที่บ่าวหน่องซื้อไว้บ่าวหน่องก็เหลือเลขตะไคร่เนาะแล้วก็เลขหลวงปู่ก็เดี๋ยวผมกันสิเลขตะไคร่เนี่ยบ่ฮู้ว่าสิขอบ่งวดนี้เพราะว่าอาจจะเอาตามกับที่น้องเตยประมาณนี้นะครับแบบบ่อยากขอหลายรอบประมาณนี้แต่คันผู้ใดมักเลขน้องใบเตยก็ซื้อไว้เลขต่องวดบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องลงให้คลิปแรกก็คือเก้าเก้าหนึ่งหลายคนถามมาบอกว่ายังบ่ทันเห็นเลยว่าบ่าวหน่องซื้อเลขต่องวดไว้ตัวใดบ่าวหน่องก็ย้ำมาหลายคลิปแล้วก็คือเก้าเก้าหนึ่งนี่คือเลขต่องวดของบ่าวหน่องครับฮะบอกไปบอกมามันสิยาวเดี๋ยวสิบ่ได้บอกคลิปเพิ่นก็เว้าบ่ยาวดอกเพิ่นก็เว้าสั้นๆล่ะพี่สุดาเนาะเพิ่นบอกว่าย่าเฒ่ามาบอกเลขเพิ่นว่านอนอยู่ดีๆอันย่าเฒ่าเพิ่นเสียไปหลายปีแล้วล่ะนอนอยู่ดีๆอันย่าเฒ่ามามาสะกิดขาเพิ่นว่าเพิ่นว่าลาลาว่าซั่นเพิ่นก็งัวเงียขึ้นเพิ่นก็เห็นย่าเฒ่านั่งตำหมากอยู่มือหนึ่งตำหมากมือหนึ่งสะกิดขาลาลา เพิ่นก็ลุกขึ้นเพิ่นก็น้ำตาไหล เพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดย่าเฒ่าเพิ่นนะ อันใดล่ะย่าว่าซั่น เป็นจั่งใดล่ะสบายดีตัว สบายดีอยู่ย่าย่าล่ะโอ้ย ย่าก็สบายดีม่วนโพดล่ะว่าซั่น ย่าไปจั่งใดมาจั่งใดได้มาหาหล่า ย่าคิดฮอดเพิ่นว่าจั่งซี้นะย่าคิดฮอดย่าก็เลยอยากมาหา ย่าบ่ได้ไปทางใดไกลดอกย่าก็เบิ่งหมู่เจ้าอยู่แถวนี้ล่ะว่าซั่น พอเว้าแล้วปึ๊บเพิ่นก็ยื่นกระดาษให้ใบหนึ่ง อันนี้ล่ะย่าให้โต พอบัดนี้เพิ่น เบิ่งเลขแล้ว เลขที่ย่าเพิ่นให้มานั่น โตเดียวครับ เป็นเลขสองโตโตเดียวคอนหลอนว่าซั่น เลขที่ย่าให้เขียนในกระดาษ เก้าสี่ โตเดียวครับ เก้าสี่ตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียว พอบัดนี้เพิ่นกำลังสิเว้ากับย่าต่อย่าก็หายไปแล้วเพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็เลยว่าบ่ทันได้ถามอีหยังเลย บัดนี้เพิ่นก็เลยไปเบิ่งลูก เพิ่นก็เลยไปเบิ่งลูกย่า เพิ่นก็เลยไป ยกมือยกยกมือใส่หัว ย่าเอ้ย คันเลขตัวนี้มันออกมาอีหลี เดี๋ยว เดี๋ยวหลาสิเฮ็ดบุญให้เด้อว่าซั่น เพิ่นว่าจั่งซี้นะ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดล่ะแม่นบ่ล่ะ เก้าสี่ตัวเดียวครับย่าบอกเลขย่าเฒ่าบอกเลขเพิ่น แล้วก็ แปลกมันก็มาตรงกับอายุเพิ่นสิเต็มพอดี อายุพี่สุดา สิเต็มวันที่ อัน ยี่สิบเก้า พฤษภา สี่สิบเก้าปีเต็ม แล้วว่าแปลกแฮงแล้วว่ะ ก็เลยเอ้า ตัวนี้กับตัวนี้ล่ะว่าซั่นถือบ่ถือกันบ่ฮู้ล่ะเพิ่นว่า ย่ามาบอกแล้วก็สิซื้อไว้ตัวว่าซั่น อายุย่าอายุสุดท้ายที่เพิ่นเสียก็คือเก้าสิบหกปีนะครับนี่คืออายุย่าอายุสุดท้ายเก้าสิบหกปี ก็ลองเบิ่งลองเบิ่ง มักบ่มักอ่ะขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับย่ามาบอกเลขครับเก้าสี่บ่าวหน่องบอกเลยว่าคนตายมาบอกอ่ะ ใส่ศูนย์เข้าไปนำแนวบ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ ศูนย์เก้าสี่ก็ได้ เพิ่นก็ว่าเออเดี๋ยวลองเบิ่ง เพิ่นว่าเดี๋ยวลองเบิ่งสิซื้อติดเพื่อเพื่อไว้อยู่ดอกเพิ่นว่าแต่ว่าลอตเตอรี่น่ะเพิ่นซื้อเก้าสี่กับสี่เก้าไว้ แล้วก็หกเก้าอัน อายุย่าเพิ่น ก็ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งงวดที่หนึ่งมิถุนาหกแปดพี่สุดาครับ บ่เคยเว้าฝันให้ฟังจักเทื่อ นี่คือเทื่อแรก ที่เพิ่นเว้าฝันให้ บ่แน่ได้เทื่อแรกของเพิ่นอาจสิมาให้โชคก็ได้แต่ถามว่าเพิ่นซื้อเลขบ่ เพิ่นซื้ออยู่ครับ ซื้ออยู่ตลอด เพิ่นก็ซื้อนำคลิปบ่าวหน่องแน่คลิปผู้นั้นผู้นี้แน่เพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็เอามาเปรียบเทียบกันเพิ่นก็ซื้อ หลายหลายงวดที่เพิ่นก็ได้โชคงวดว่าเพิ่นก็ได้โชคครับ แต่ว่ามางวดนี้ฝันเองว่าซั่น ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันบ่าวหน่องอยากเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับเนาะ ที่มีเมตตา มาบอกฝันให้ ฝันสั้นๆครับผม ฝันว่าย่ามาบอกเลขว่าจะยื่นกระดาษให้ เก้าสี่ตัวเดียว บ่าวหน่องเลยว่าครับเป็นคนตายก็เอาศูนย์ใส่นำแน่ เป็นศูนย์เก้าสี่ นี่แหละวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่ก็ ครบ สี่สิบเก้าปีเต็มของพี่สุดา บ่าวหน่องก็เอิ้นพี่ละเนาะเพิ่นให้เอิ้นพี่ก็เอิ้นตัวใจกันเพิ่นแทนเพิ่นว่าหยังบ่าวหน่องก็เอิ้นนำเพิ่นล่ะ ก็บ่ได้ห่างกันกับบ่าวหน่องแฮงดอกห่างกันกับบ่าวหน่องก็สี่ปีนึงดอกเนาะอ่ะจังไดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดที่หนึ่งมิถุนาหกแปดเดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงคลิปให้เบิ่งเบิดสุผู้สุคนล่ะ เจออนเมืองเลยกะ ไอ เดี๋ยวสิให้มา เพิ่นก็แต่ว่าก็คุยกันเกือบซุมื้อนั่นล่ะแต่เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวเลขไงเดี๋ยวสิส่งให้ทีหลังเพิ่นว่าสินะงวดที่แล้ววิ่งเจ็ดเต็มประตูครับเลขออกแปดเจ็ด มางวดนี้ สิวิ่งตัวใดเดี๋ยวจังมาลุ้นกันเพิ่นบอกว่า เดี๋ยวคันมีฝันเดี๋ยวสิส่งฝันให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ก็เดี๋ยวจังมา ลุ้นกันเดี๋ยวจังมาฟังกันเนาะครับเนาะ จังใดงวดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนเฮามารับโชคไปกันไปนำกันกับพี่สุดานะครับเก้าสี่ ย่าเฒ่ามาบอกเลข มาหนองก็บอกว่าใส่ศูนย์ไม่นำเป็นศูนย์เก้าสี่ งวดนี้มารับโชคไปนำกันนะครับเนาะคิดจังใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปนำกัน เดี๋ยวคลิปแต่ละคลิปบ่าวหน่องจะฟ้าวลงให้เบิ่งเพราะว่า เดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปขอปู่เพราะว่า สิได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคน ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับหาแนวทางหาความฝันหาตัวเลขบ่ว่าจะเป็นเลขธูปบ่ว่าจะเป็นเลขฝัน ก็ให้ทุกคนได้มีโชคไปนำกัน ขอขอทุกคนโชคดีมีกินมีใช้ไม่ขาดมือศรัทธามีบารมีเกิดสวัสดีครับ